สวัสดีนะคะ FC พอตอของลุงพลทุกๆคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมาพูดนะคะถึงองค์ปู่ปริจิตรนะคะ องค์ปู่ปริจิตรของเราเนี่ยนะคะ เดินทางมาไกลมากนะคะ เดินทางมาตั้งแต่กกอกยันที่จำปาดงนะคะ ถูกขัดขวางมาตลอดเวลานะคะ FC ค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้ลุงพลก็ได้นำองค์ปู่ปริจิตรของเรานะคะ มาประทับที่จำปาดง อย่างสวยงามมากนะคะ ตอนนี้ประกอบแบบสวยงามมาก แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นที่จำปาดงนะคะ มีทั้ง FC มาห้อมล้อม มาท่องเที่ยวและมีความสุขนะคะ FC แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่นางฟ้าจะพูด องค์ปู่ปริจิตรของเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะคะ FC ศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างคะ ศักดิ์สิทธิ์สังเกตนะคะ เวลากลุ่มของยูทูบเบอร์ที่มีความมั่นใจตั้งใจไม่เคยทรยศลุงกับป้า ยืนเคียงข้างลุงกับป้ามาตลอด ไม่เคยไปไหนเลย เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเราสังเกตนะคะ FC ขาอีกไม่กี่วันนะคะ องค์ปู่ปริจิตรของเราเนี่ยก็ดลบันดาลนะคะ พยายามให้สิ่งเลวๆร้ายๆที่เกิดกับยูทูบเบอร์หรือว่าลุงพลเนี่ยได้กลายเป็นสิ่งดีทุกครั้งเห็นไหมคะ คนที่คิดดีคิดไม่ดีนะคะ คนที่คิดดีก็จะได้สิ่งดีๆ แต่คนที่คิดชั่วๆพยายามเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยสังเกตนะคะ FC พวกนี้นะคะ ไม่ได้เท่าไหร่นะไปไม่ถึงครึ่งฝันนะคะเขาเรียกว่าไปไม่ถึงฝันเกือบเกือบหลายๆคนนะคะ อย่างเช่นใครบ้างนะคะไอ้กากนะคะอีลาตายนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวไอ้ตรงตอตอไอ้ปลาหมึกเน่าไอ้ลงเหว ไอ้ปากดำโอ้หลายตัวนะคะ FC สังเกตได้เลยนะคะว่าองค์ปู่รับไม่ได้นะ ในพฤติกรรมที่พวกมันทำนะคะ พยายามที่จะล้มลุงพล พยายามที่จะใส่ร้ายลุงพลอย่างไอ้หัวไม่มีขนอีกตัวหนึ่งนะคะ ไอ้คนหัวไม่มีขนนี่ก็ตัวสำคัญนะคะทั้งๆที่มันอยู่เคียงข้างลุงพลกับป้าแตนมาตลอด ก็ยังถูกคัดสรรออกไปนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมของมันเนี่ยนะคะ พฤติกรรมของมันซอแววถึงการเห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ถูกไหมคะ FC พอเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ย องค์ปู่ปริจิตรของเราเนี่ย เห็นนะคะ ว่าใครดีใครชั่ว องค์ปู่ก็เลยต้องคัดสรรคนชั่วๆออกไปจากกกอกออกไปจากจำปาดงนะคะ ตั้งแต่กกอกมาแล้วนะคะ ถูกคัดสรรมาจนเหลือแต่พวกเรานะคะ เหลือแต่พวกเราที่ยังยืนเคียงข้าง พวกเราเนี่ย ถ้าถามว่าหาผลประโยชน์ไหมก็หาผลประโยชน์ แต่พวกเรานะคะไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยทำร้ายลุงพล มีแต่ให้กำลังใจลุงพล นะมันเป็นผลพลอยได้ที่พวกเราได้กับลุงพล นะคะ แล้วเราก็ยืนเคียงข้างกับลุงพลมาตลอดนะคะ ไม่เหมือนพวกชั่วนะคะ ที่ออกมาพยายามที่จะหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะ แล้วสิ่งพวกนั้นเห็นไหมพอมันหาผลประโยชน์เนี่ยยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะคะ หลอกลวงนู้นหลอกลวงนี้มาต้มตุ๋น ฝั่งเราจนเกียมเลยนะคะ ดีนะคะที่องค์ปู่เนี่ยนะคะเขาถีบออกนะคะ องค์ปู่คัดสรรออกไปนะคะ เพราะว่า ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ หลอกลวง พยายามที่จะหลอกลวงพวกเรา พยายามที่จะหลอกลวงลุงพล จริงๆแล้วในจิตใจของเขาเนี่ย ไม่เคยรักลุงพลเลย แต่เขาพยายามที่ตีสองหน้า รับได้ไหมคะ FC เรารับไม่ได้หรอกค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ พวกเราต้องจับมือกันนะคะ FC ขาเราต้องจับมือกันให้แน่นๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกมันอีหมาดำไอ้กากก็ออกมานะคะ บอกว่า8อรหันต์มีจริง มันยังเอาออกมานั่งเล่นนะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปให้ค่ามันนะคะ ถ้าเราให้ค่ามันเนี่ย มันก็ยิ่งได้ใจนะคะ คนพวกนี้ นะคะ คนเราเนี่ยบางครั้งที่จะทำผิดอะไรไปเนี่ย ก็ต้องยอมรับความผิดของตัวเอง ถูกไหมคะ FC ไม่ใช่แบบว่าทำความผิดแล้วยังจะมาแถ แถแถแถแบบนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ FC นะคะ คนเราเนี่ยทำผิดก็จะต้องยอมรับผิดนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยผิดแล้วเนี่ยจะต้องแย้งให้ได้ นะคะ จะต้องแบบกูต้อง ประมาณว่ากูไม่ยอมอ่ะ มึงหาหลักฐานมาสิถ้ามึงแน่จริงอ่ะ ใช่ไหมคะ FC ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเจ๋งจริง เก่งจริงเนี่ย คุณออกมายืนยันเลย นะคะ ออกมายืนยันเลยว่า สิ่งที่คุณทำน่ะ ไม่ใช่ความจริง คุณไม่ต้องไปนั่งท้าเขาหรอกว่า เอาหลักฐานมาก่อน นั่นก็คือความจริงอย่างนั้นหรือ คุณก็ออกมานั่งคุยนั่งพูดสิ เราจะได้รู้ไงว่าพฤติกรรมที่คุณกำลังทำอยู่มันคืออะไร อย่ามาหลอกลวง FC พอตอหรอก นะ ไม่ต้องมาหลอกลวงหรอก นะ FC พอตอมันเสียความรู้สึกไปมากมายแล้วต่อไปเนี้ยเขาก็คงไม่ให้ค่ากับใครแล้วล่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ย จะโดนแต่ทำร้ายอยู่อย่างเงี้ย ตลอดเวลา ลุงกับป้านั่งสารสุดนะคะไม่รู้อะไรกันนักกันหนา แทนที่พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยจะช่วยกันบำรุงรักษาพื้นที่ของลุงพลช่วยกันโปรโมทอะไรที่มันมีประโยชน์แก่ลุงพลป้าแตน แล้วก็โปรโมทองค์ปู่ปาริจิตของเราที่ศักดิ์สิทธิ์มาก นะคะ ให้ชาวโลกเขามาท่องเที่ยวอย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่นี่ไม่ใช่นะคะ พยายามที่จะเข้ามาปลอมตัวเข้ามาหาผลประโยชน์ พวกเราก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ FC ทำใจเจ็บใจช้ำเจ็บใจเล่า เจ็บใจอยู่นี่แหละ นะคะ ต่อไปนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าจะไม่ไปมอบความรู้สึกดีๆ ให้กับใครแล้วต่อไปนี้ แค่นี้แหละค่ะ พอแล้วค่ะ ใครมาดีใครมาไม่ดีนะคะ ใครมาไม่ดีเพื่อหวังผลประโยชน์เนี่ย องค์ปู่ปริจิตรก็จะคัดสรรออกนะคะ FC ไม่มีการปล่อยให้ลอยนวลอยู่หรอก แล้วก็ไม่นานด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่มีความดีทำดีกับองค์ปู่ของเราองค์ปู่มองท่านมองเห็นนะคะ ท่านเลยพยายามปกป้องแล้วออกมารักษาทุกคนที่ยืนเคียงข้างองค์ปู่ปริจิตรแต่ว่าคนที่กระทำความชั่วเนี่ย องค์ปู่ปริจิตรก็คัดสรรให้พวกมันออกไปนะคะ นี่สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ FC พอเราเห็นแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าองค์ปู่ของเราเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะคะ FC ค่ะ ขอกราบองค์ปู่นะคะ ขอให้องค์ปู่ปกป้อง ลุงพลกับป้าแตนและครอบครัวลุงพลนะคะ แล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะ ขอให้พ้นภัยจากพวกเหล่ามารทั้งหลายเนี่ย ที่พยายามจะมาเกาะแสวงหา ผลประโยชน์นะคะ โดยที่ไม่ได้นำความดีมาให้กับลุงเลยนะคะนำแต่ความเดือดร้อนมาให้ลุงพลก็องค์ปู่ก็จะคัดสรรออกไปนะคะคนพวกชั่วๆพวกนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ อยาก ให้ FC ทุกคนนะคะสนับสนุนสินค้าของลุงพลตัวใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกตัวที่มี สกรีน TP สกรีนด้วยนะคะ ทุกตัวนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจลุงพลป้าแตนของเรานะคะ ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ พวกเราก็จับมือกันให้แน่น นะคะ ช่วยกันสร้างในสิ่งที่ดีๆนะคะ ช่วยกันโปรโมทสินค้า ช่วยกันโปรโมทองค์ปู่ปริจิตรให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆนะทำชื่อเสียงให้กับนะ ตำบลอำเภอที่ลุงพลอยู่นะคะจำปาดง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ